ครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่องดัชนีความร้อน บางคนอาจจะเรียกว่าดัชนีอุณหภูมิ ดัชนีความร้อนคือการนำเอาค่าอุณหภูมิของอากาศที่ตรวจวัดได้จริงๆ และความชื้นสัมผัสของอากาศณขณะนั้น มาทำการวิเคราะห์หาค่าที่เป็นตัวแทนของอุณหภูมิที่คนเราสามารถรู้สึกได้ ก็คือความรู้สึกของอุณหภูมินั่นเอง ในสภาวะอากาศขณะนั้น ดัชนีความร้อนได้มีการพัฒนาขึ้นในปีพ.ศ. 2521 โดยยอช วินเทอริง ซึ่งมีข้อสมมติฐานว่าร่างกายมนุษย์มวลมนุษย์ความสูงชนิดของเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ที่ใส่จำนวนและชนิดของกิจกรรมที่ทำอะไรพวกนี้ความหนาของผนังหลอดเลือดพลังงานแสงอาทิตย์รังสี UV ความเร็วลมฝนตกอะไรพวกนี้ซึ่งเป็น factor ที่มีความสำคัญต่อความคลาดเคลื่อนของดัชนีความร้อนนะครับ ประโยชน์มันมีประโยชน์ยังไงมาสามารถนำมาประยุกต์บอกถึงผลกระทบต่อสุขภาพ เพื่อให้เราสามารถปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้อง โดยดัชนีความร้อนมี 4 ระดับ คือดัชนีความร้อนที่ 27-32 องศาเซลเซียสจะรู้สึกเพลียเวียนศีรษะคลื่นไส้ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยจากการออกกำลังกายหรือใช้แรงงานกลางแจ้งในที่อากาศร้อนอะไรพวกนี้นะครับดัชนีความร้อนที่ 32-41 องศาเซลเซียส อาจจะระวังเป็นระดับเตือนและต้องระวังให้ดีเตือนภัยอาจจะมีตะคริวจากความร้อนเพลียจากแดดอะไรพวกนี้จากการที่สัมผัสแดดเป็นเวลานานนะครับดัชนีความร้อนที่ 41-54 องศาเซลเซียสอันนี้เป็นระดับอันตรายแล้วต้องระวังแล้วอาจจะมีตะคริวที่น่องต้นขาหน้าท้องไหล่เกร็งเพลียแดดอาจถึงขั้นเป็นลมแดดหรือว่า heat stroke ได้ถ้าสัมผัสความแดดความร้อนหรือว่าแดดจัดเป็นเวลานานนะครับถ้าดัชนีความร้อนที่มากกว่า 54 องศาเซลเซียสอันตรายมากเสี่ยงต่อลมแดดแล้วก็เสียชีวิตได้เลยนะครับถ้าดัชนีเริ่มสูงขึ้นพยายามหลีกเลี่ยงแสงแดดซะนะครับจิบน้ำบ่อยๆแล้วก็ใส่เสื้อผ้าบางๆสีอ่อนๆและห้ามดื่มสุราชากาแฟอะไรพวกนี้น้ำอัดลมอะไรพวกนี้นะครับดื่มน้ำเปล่าๆเนี่ยดีที่สุดแล้วก็ ช่วยควรจะหันมาออกกำลังกายด้วย นะครับ เพื่อเพิ่มภูมิต้านทาน เพิ่มความต้านทานต่อความร้อนได้ นะครับ มีข้อสังเกตคือถ้าความชื้นสัมผัสสูงเนี่ย เหงื่อจะออกน้อยลง นะครับ เราจะรู้สึกร้อนมากขึ้น นะครับ อันนี้เป็นข้อน่าสังเกต นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ